คุณผู้ชมคะเป็นที่นิยมกันมาพักใหญ่แล้วนะคะสำหรับซีรีส์ละครวัยรุ่นชื่อดังค่ะฮอร์โมนวัยว้าวุ่น สำหรับนักศึกษาหรือว่าวัยรุ่นที่ติดตามก็อาจจะรู้สึกถูกใจรู้สึกว่าเนื้อหาโดนใจนะคะโดยเฉพาะกับการติดตามผ่านทางอินเทอร์เน็ตที่มีผู้คนเข้าไปดูนับล้านคนแต่ว่าอีกด้านหนึ่งผู้ใหญ่อาจจะตั้งข้อสังเกตว่าเนื้อหาอาจจะล่อแหลมค่ะเรื่องนี้กสทช.บอกว่าเตรียมที่จะใช้กฎหมายเชิญผู้ผลิตซีรีส์ฮอร์โมนมาพูดคุยและตรวจสอบเนื้อหาด้วยค่ะกสทช.อ้างถึงมาตรา 37 พระราชบัญญัติการประกอบกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์ พ.ศ. 2551 ออกคำสั่งทางปกครองขอดูเทปการผลิตละครเรื่องนี้ทั้งหมดภายในสัปดาห์หน้าและเชิญบริษัท GMM Grammy ไปชี้แจงกระบวนการผลิต
เรื่องนี้เขาบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมคือเด็กมัธยมเนี่ยมีเพศสัมพันธ์ตั้งแต่ตอนเด็กนะฮะซึ่งก็เหมือนกับบอกกล่าวทั่วไปแล้วก็บอกว่ามีฉาก ไปได้เสียกันตั้งแต่งชุดนักเรียนด้วยนะครับแล้วก็ไปได้เสียกันอยู่ในห้องทดลองวิทยาศาสตร์บ้างในห้องน้ำบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็มีการไปซื้อยาคุมกำเนิดแล้วก็กลัวจะไม่อยู่เดี๋ยวไปทำแท้งอะไรทำนองเนี้ย อันเนี้ยเป็นฉากโดยรวมไอ้ what it is เนี่ยนะฮะมันเหมือนบอกว่าเด็กรุ่นใหม่สมัยนี้เป็นอย่างนี้ทั้งนั้นน่ะ ถ้าเราหยุดแค่นี้มันเหมือนกับว่าให้ยอมรับเสียแต่ว่าในการกำกับของกสทช.เนี่ยเราต้องไปถึงขั้น what ought to be สังคมควรจะเป็นยังไงสังคมไทยเนี่ยยอมรับหรือเปล่าว่าเด็กในวัยเรียนโดยเฉพาะเด็กมัธยมเนี่ยต้องมีเพศสัมพันธ์กันได้คือถ้าเราไม่เตือนหรือไม่เตือนเลยเนี่ยนะฮะมันก็จะไม่ใช่คือมันจะไม่ใช่คนทำหน้าที่กสทช.ต้องเข้าใจ
มาตรา 37 ตามพระราชบัญญัติการประกอบกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์ระบุกรณีห้ามออกอากาศเนื้อหารายการโทรทัศน์ในประเด็นเกี่ยวข้องกับการล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยกระทบความมั่นคงของรัฐความสงบเรียบร้อยหรือขัดต่อศีลธรรมอันดีลามกอนาจารหรือทำให้เกิดความเสื่อมทรามทางจิตใจหรือสุขภาพของประชาชนอย่างร้ายแรง ขณะที่ผู้เขียนบทละครชี้แจงค่ะว่าละครเรื่องนี้เตือนสติผู้ที่อยู่ในวัยเรียนมากกว่าต้องการนำเสนอให้เกิดความล่อแหลมและมีเจตนาให้ผู้ปกครองแนะนำบุตรหลานเกี่ยวกับความเหมาะสม
มันไม่สามารถควบคุมได้100%ไม่ว่ายังไงก็ตามต่อให้เขาไม่เห็นตรงนี้เขาก็ไปเห็นในชีวิตจริงอยู่ดี เพราะฉะนั้นเราเลยบอกว่าอย่างนี้บอกว่าคนที่ควบคุมเขาได้มากที่สุดคือผู้ปกครองเอง คนที่ควบคุมได้แบบคือคนในชีวิตเขาอะฮะทุกคนในวิถีชีวิตเขาเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ว่าสื่อทำแบบนี้แล้วมันจะกลายเป็นว่าเด็กจะทำตามหมดเนาะอยู่ที่คุณด้วยว่าเราจะคุยกับเขายังไง เราจะสื่อสารกับเขายังไงแล้ว เราจะทำยังไงที่เราจะเปิดใจคุยกับเขาได้จริงๆอะไรเงี้ยผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากกว่าที่จะแบบเบลมว่าเอ้ยสื่ออันนี้ทำให้เด็กทำตามนะอะไรเงี้ยครับผมว่ามันเป็นเรื่องนี้มากกว่า
ผ่านมาดูเหมือนกสทช.จะค่อนข้างนิยมการทำงานตามกระแสทำอะไรที่มันเป็นไปตามกระแสสังคมและสิ่งที่เป็นกระแสสังคมก็คือการลุกเข้ามา ยุ่งเกี่ยวกับประเด็นเนื้อหาในสื่อ ซะเยอะนะคะอย่างเช่น ประวัติผลงานที่ผ่านมาที่เด่นๆของกสทช.อย่างเช่นการไป ทำเรื่อง Thailand Got Talent นะคะซึ่งอันนั้นยังไม่ต้องพูดถึงว่า การใช้อำนาจของกสทช.เนี่ยมันเป็นยังไง คือทำไมถึงต้องไปพูดว่า Thailand Got Talent มีความผิดอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
ก็ความจริงแล้วกสทช.ควรจะคงบทบาทของตัวเองในการจัดการประมูล
อืม
แล้วก็ต้องยึดวัตถุประสงค์ว่าการประมูลคลื่นเนี่ยมันเป็นการปฏิรูปเรื่องการ ความเป็นเจ้าของmedia ownership อะค่ะความเป็นเจ้าของสื่อเนาะซึ่ง เป้าหมายสุดท้ายก็คือต้องการให้มันเกิดความหลากหลายของคนผลิตสื่อ
อืม
ไม่ใช่มาออกมาตรการกำกับดูแลซึ่งสุดท้ายแล้วจะนำไปสู่ สื่อที่มันมีเนื้อหาอยู่แค่ไม่กี่แบบ
ขณะเดียวกันในสังคมออนไลน์มองว่ากสทช.ควรจะมีภารกิจอื่นที่สำคัญมากกว่าเพียงแค่การตรวจสอบเนื้อหาในละครเรื่องนี้หรือมีมาตรการตรวจสอบเนื้อหารายการโทรทัศน์อีกหลายรายการหรือโฆษณาเข้าข่ายไม่เหมาะสมผ่านทั้งทางฟรีทีวีและเคเบิลทีวีค่ะ